สำหรับ นักตกปลาที่ชอบหมายธรรมชาติ อย่างลักษณะนี้นะก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำ เป็นโครงการ พระราชดำริก็มีโครงการของ หน่วยงานของรัฐก็มี ก็เดี๋ยวนี้ขุดน้ำไว้เพื่อเป็นแก้มลิงฮะก็ส่วนมากจะมีปลาปล่อยเกือบจะทั้งหมด โดยส่วนมากเดี๋ยวนี้ก็ค่อนข้างจะห้ามฮะ เกี่ยวกับการประมงผิดกฎหมายก็ทำให้ปลาค่อนข้างชุกชุมในแต่ละที่ เวลาเราเข้าหมายอย่างเงี้ย ก็ใช้ เวลานิดนึงในเตรียมหมายให้พร้อมสำหรับการตกปลา เวลาอ่อยก็ เหยื่อที่เราใช้ตกกับใช้อ่อยเนี่ยควรเป็นเหยื่อเดียวกันนะ แล้วก็เวลาเราอ่อยเนี่ย ก็คือให้อ่อยแบบผงก่อน อ่อยแบบนี้ อ่อยแล้วก็เหยื่อมันก็จะส่วนหนึ่งมันก็จะค่อยๆวิ่งไปบนผิวน้ำดึงปลาเล็กๆมาอีกส่วนหนึ่งก็จมลงไป นะเรียกปลาตัวใหญ่ๆให้เข้ามา พออ่อยแล้วเนี่ย เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมเนี่ย แล้วก็พอปลามันเข้าเนี่ยเราก็ค่อยทำการตก เวลาผสมเหยื่อก็ เราก็ใช้นะครับผสมไป จะตกแบบไหนก็ เราก็ทำได้ทุกอย่างเพราะเหยื่อตัวนี้ มีส่วนผสม7อย่างครับทำให้เหนียวก็ได้ให้นุ่มก็ได้ หรือว่าให้อยู่นานก็ได้อยู่ที่ความชื้นของน้ำที่ใส่เข้าไปแต่ถ้ามีปลาที่เป็นปลาเบญจพรรณเนี่ยถ้าใส่ชิปเข้าไปก็จะกินเร็วกว่า เอาวันนี้ที่นี่ได้ข่าวมีปลานิลปลาตะเพียน
ชิปตัวไหนคะ
ชิปนี่นะฮะชิป เวลาใส่ก็ใส่ง่ายๆพอผสม เหยื่อ K-MAN เสร็จแล้วเราก็ได้ความชื้นตามที่เราพอใจแล้วเราก็ เทไปแค่นี้ครับใช้ประมาณนิดหน่อย แล้วก็คาวเข้าไป จะปั้นตกเลยหรือว่าเกี่ยวขนมปังก็ได้แต่ในที่นี้เนื่องจากมีปลาเบญจพรรณก็เลยจะเกี่ยวขนมปังที่ปลายเบ็ด จะตกให้ดูครับวันนี้มากับน้องโจ
น้องโจส่งเสียงหน่อย
สวัสดีครับ
เดี๋ยวจะถ่ายตอนตกให้ดูนะว่าเวลาปลากินเป็นยังไง วันนี้
แหวกหญ้า
แหวกหญ้า <laughs> แหวกหญ้าตกปลานะฮะแหวกหญ้าให้งูตื่นแต่ปลาไม่ตื่นเพราะว่าเรากลัวงูเดี๋ยวตกให้ดูกัน
เกี่ยวขาวนิดนึงครับบ้าน ไม่ธรรมดาเลยครับ เดี๋ยวรอ น่ากินกินนี่
ปลาอะไรปลาตะเพียน
เยอะเยอะ
ปลาตะเพียนเยอะมาก กลับมาดูทุ่นต่อ ว้าว
เทียน
ปลาตะเพียนไซส์ดีๆ
เทียนน้อย
หน้าราบหน้าราบ
เกี่ยวกับตังนิดนึง
เหยื่ออะไรอ่ะ
เหยื่อ K-MAN ครับผสมชิป
ผสมอะไรผสมชิป K-MAN
นวดนิ่มๆหน่อยนึง รอดูครับ
ได้ยินเสียง ปลาตะเพียนอีกแล้ว
เดี๋ยวเอาโจไหนไหนว่าก่อนเดี๋ยวทางนี้ทีหลัง
<laughs> โจไหนวะ <laughs> ว่าก่อน เอาอีกแล้วปลาตะเพียน
เทียนน้อย
สวยงาม
นี่เกี่ยวแบบนี้ เบ็ดเบอร์หนึ่ง ปั้นก็อันนี้ไม่ได้นวดนิ่มนะครับแต่คล้าวเอา คล้าวให้มันหมาด หมาดมากหมาดน้อย ก็ทำได้ แล้วก็แปะไปเลยครับ แบบนี้เดี๋ยวจะแตกเร็วหน่อย แต่ก็ปลาก็กินเลย
อุ้ยหลุด
โอ้โห
หลุด
ตะเพียน ตะเพียนเอาใหม่เอาใหม่
วันนี้สอยกันแต่ตะเพียนตะเพียนเยอะมากเลย
เหยื่อของเรากินทุกปลา ยกเว้นปลาไม่สบาย ไม่กิน
ยกเว้นปลาเข็ม
<laughs>
ปลาเข็มมันกินอะไรครับอาจารย์
ปลาเข็ม ปลาเข็มมันกินอะไรมันกินลูกปลานะ
เอา
โอ้โห
ตะเพียนอีกแล้ว
ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก
<laughs> ได้มาแล้วหนึ่งฝูงในกระชัง
เกือบฝูงแล้ว
<laughs>
อันนี้ทอดอร่อยทอดอร่อย
ทอดกรอบ
ทอดกรอบ
แต่ถ้าเล็กมากเกินไปเราก็จะปล่อยลงน้ำ อ้าวอันนั้นแชท <laughs> ปลาไม่กินหรือไงนั่งเล่นโทรศัพท์
ตาไม่กินแชทครับ
มาดูทุ่นเขาต่อ
รอกล้องครับ
<laughs> อ๋อรอกล้อง ที่จริงเหยื่อหมดตั้งนานแล้วแต่ไม่เก็บขึ้นมา มันจะสักเบามากเลย อ้าวทางโน้น ทางโน้นสอยปลาตะเพียนอีกแล้ว
ลาบเกล็ดกรอบ
<laughs> ลาบสับก้างให้ละเอียดหน่อย แล้วก็เอาเกล็ดปลามาทอดกรอบ แล้วก็มาทำคลุกกับลาบ เม็ดมันเข้าตรงทุ่นเลยเนาะ
เข้าเลย มันตอบมันก็ไป
ทุ่นปิ่มน้ำนิดเดียว
ใจจะขาด เขาเรียกว่าไม้ตายใจจะขาด
ไปจ้ะ
<laughs> ใจจะขาดเพราะว่าใจเขาคิดถึงแต่ลำไยอยู่ตอนเนี้ย คอนเสิร์ตลำไย กิน
แล้วว่ามันใหญ่
ปลานิลตัวใหญ่อีกแล้ว
โอ้ประชัง
โจไหนวะ
โอ้โห
โอ้ตัวนี้เป็นโลนะ
เวลาเราเลือกหมายตกปลา เวนอ่างเก็บน้ำใหญ่ๆแบบนี้ครับหลายร้อยไร่แบบนี้ ก็ให้เราเลือกใน มุมที่เป็นมุมอับลม ก็คือว่าลมพัดข้ามคว่ำตัวเราไป เวลาเราตกเนี่ย เราจะได้อ่านทุ่นได้ วันนี้เป็นวันแรกก็ที่เรามา ถากทางแล้วก็ตก เพราะฉะนั้นเนี่ยปลาใหญ่ๆก็ โอกาสที่จะเจอเนี่ยค่อนข้างยาก ก็ปลาพวกนี้ก็จะเป็นปลารับแขก ก็คือปลาตะเพียน ตะเพียนก็ได้พอสมควรนะ ก็ถ้าปลาตะเพียนเข้าปลาเล็กเข้าก็ ถ้ามาซ้ำก็โอกาสที่ จะได้ปลาใหญ่ๆในวันต่อไป มีค่อนข้างสูง นี่น้องโจเตรียมเก็บของแล้ว เห็นวันนี้ว่ามีนัดกับใครนะ
ลำไย
ลำไย <laughs> มีโต๊ะอยู่กี่โต๊ะ
สองโต๊ะครับวันนี้
สองโต๊ะใครอยากไปก็ติดต่อโจได้เลยนะมีบัตรฟรี ไหนดูปลาโจก่อน
วันนี้ยกให้เซียนชิงหลิวเขา
อันนี้ปลาหลิว ก็มีตัวโลด้วยวันนี้ ตัวโล
เป็นโลขึ้นมาเลย
ปลานิลอันนี้ปลาธรรมชาติ ปลาธรรมชาติวันแรกได้ ขนาดนี้ก็ถือว่า <laughs> สุดยอดแล้วครับ ก็ ถ้ามาซ้ำพรุ่งนี้
อากาศเยอะครับ
โอกาสที่จะได้ปลาค่อนข้างสูง
แต่ไม่ว่างค่ะไม่ว่าง
สำหรับวันนี้ก็เตรียมตัวเก็บของกลับบ้านกันแล้ว ก็ตกที่นี่ก็ สักประมาณ ครึ่งวัน หมายสวย สำหรับใครที่อยากตกปลาหมายใหญ่ๆแบบนี้ สปิลคันเดียวก็ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้ปลา วัดพอดีเลย เช็คแขกวัดพอดีเลยฮะ กำลังเก็บเบ็ดฮะ ฝีมือ ก็ปลาแบบนี้เนี่ยตกที่ไหนก็กิน ตกที่ไหนก็ได้ วันนี้ก็ได้พอสมควรนะ พอทำอาหารนะ ก็ลองตกกันดูนะครับคนที่ชอบการตกปลา ตกในมุมอับลมวันนี้ หามุมอับลมนะ บทเรียนสำหรับการตกปลาวันนี้คือหามุมอับลมเราจะตกปลาได้ทั้งวันแล้วก็การตกปลาของเราจะสนุก เพราะว่า หมายมันจะเป็นหมายที่ สามารถวางทุ่น ตั้งทุ่นได้ตลอดเวลาของการตกปลา เราเจอกันใหม่ครับ อย่าลืมกด Subscribe ตัวใหญ่มาก โอ้โหจะกินสดเลยครับ เจอกันใหม่ครับ